Dragon.
ช่วยด้ว
ทำไมมาเลือดเหลือแค่นั้นวะน่ะ
ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่ผมไอ้คอสอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ในที่สุด LOL หรือ League of Legends Wild Rift ก็เปิดให้ close beta แล้วนะครับ การ close beta รอบนี้เป็นการ close รอบ 2 นะครับ รอบแรกเนี่ยผมได้ลองเล่นรอบที่ 2 ก็เลยแบบว่าพอเล่นเป็นเยอะแล้วก็เลยลองมาอัดคลิปดูนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่น LOL หรอก นานๆทีจะได้เล่นนะครับ แล้วก็เล่นเป็นไม่ทุกตัว ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังฝึกเล่น Garen อยู่นะครับท่านผู้ชมหวังว่าในอนาคตเนี่ยผมจะเก่งมากกว่านี้สำหรับ LOL มือถือนะครับก็ผมได้ข่าวว่าน่าจะเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบภายในสิ้นปีนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ที่เขาเปิด close beta ก็สำหรับคนที่ได้รับเลือกผ่านอีเมลเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็โชคดีได้มา 1 ID นะครับก็เล่นกับเพื่อนๆนะเกม LOL Wild Rift นะครับก็เป็นเกม MOBA นั่นแหละ แบบตีป้อม 3 ทางนะครับอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะใครที่เคยเล่น LOL มาก่อนก็คงปรับตัวได้ไม่ยากนะครับ skin ตัวละครหรือ skill อะไรหลาย ๆ อย่างก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะฮะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย ผมฝึกเล่นตัวนี้อยู่นี่ Garen ตัวนี้เลย
My heart and sword always for Demacia.
ยังไม่กล้าเติม เงินซื้อ skin เดี๋ยวโอปอด่านี่ผมอยากได้ skin นี้มากโคตรเท่ Garen ก็จะเป็นตัว tank เป็น fighter
My heart and sword always for Demacia.
นะครับ ไปพูดเยอะแล้วเราไปเล่นกับเพื่อนๆดีกว่าท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าโหดจัดๆ Garen
My heart and sword always for Demacia.
อ่ะเชี่ยไม่มีป่า
ผมขอจัดหน้าจอแป๊บนึง
Welcome to Wild Rift.
โอ้โหอย่างนี้ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องประมาณนี้กูไปเลนไหนเนี่ยเลนบนเหรอ
Our courage must never waver.
บน
โอเค เล่นด้วยมีครับได้ถ้าเกิดใครอยากเล่น มา
Middle turret is under attack.
ช่วยแบกได้เลยนะครับเราขาด2พอดีครับแต่ถ้ามีเพื่อนๆมาอาจจะต้องขอสล็อตให้เพื่อนนะนี่บอกไว้ก่อนล่วงหน้า
Come forth. You will find honor in death.
ข้างบนคือตัวเหี้ยอะไรวะ มึงดูหน้ามันดิ
แจ็ค แจ็ค
มันทำอะไรได้วะ
We fight for those who cannot.
ก็มีพวงแล้วมันจะหลบทุกท่าที่มันแบบปั่นๆบนหัว แล้วก็ skill สองจะทุบแรงขึ้น
อ๋อโอเค
skill หนึ่งโดดใส่
รู้เรื่อง skill หนึ่งโดดใส่เหรอตีใกล้เจอตีใกล้กูชอบมาดิใครแข็งกว่าให้มันรู้อุ้ยเหี้ยมันเจ็บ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 
We are the vanguard. This world needs hope.
เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ย กูรู้มึงก็เจ็บ
โอ้ยทีเดียวเอง
มันฮิวไปสองคนละมันไม่มีฮิวแล้ว100 กว่าวิอะ
I will lead the charge.
ได้เลยครับตาหน้านะพี่จัดไปฮะ
ก็อีก 100 กว่าวิกว่าเราจะตีมันอ่ะ
ฮะ
Forge onward.
ไอ้เหี้ยมันโดดใส่ได้เหมือนกูเลยว่ะ
ไม่มันโดดไปเลยไง Garen มันยังแบบต้องวิ่งเข้าแจ็ค
อย่าคือก่อน
มันโดดขึ้นมาเลย
มันหมุนมันจะชาร์จเป็นวงกลมก่อนใช่ป่ะ
ใช่แต่อันนั้นคือ
ถ้าเกิดว่าเราโดนเราจะ stun ใช่ป่ะ
We fight for those who cannot.
ใช่
เข้าใจละ
We are the vanguard.
ตอนนั้นถ้ามันหมุนอยู่อะเราตีมันไม่ได้เลยนะตีปุ๊บติดมิดตีปุ๊บมิดตีปุ๊บมิด
อ๋อ หมายถึงว่าไอ้ตัวแจ็คเนี่ยนะ
ใช่
จอกนะเพื่อน กูว่าหมุนได้ปะล่ะ กูว่าหมุนได้เอาปะล่ะ
Demacia marches as one.
มาดิครับมาดิครับเจ็บเจ็บเจ็บอีกไหนเผาตายซะมึงอะ
First blood.
เนาะเปิดว่ะ
You have slain an enemy.
อ้าว แล้วกู
You have been slain.
โดนคลิป ตีตาย
โอ้โห โอเค
แลกกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
We fight for those who cannot.
ข้างล่างเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีนะ มาดิมาดิมาดิ
Will lead the charge.
อะไรอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร
Forge onward.
มีอันติแล้วเดี๋ยวมึงโดนกูไอ้สัส ตอนนี้เราฝึกเล่น Garen อยู่
Bottom turret is under attack.
เฮ้ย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 ไอ้บนหายบนหายไอ้
Enemy
ยี
เอ้ยสวยจัง
slain.
ยีนี่ใครวะเพื่อนเราวะ
เลยสวยจังเลย
ไม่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 
มึงเล่นตัวอะไรฮะ
We fight for those who cannot.
นามิ
คุณไปเล่นแอชใช่ไหม
นามินามินามิ
เลือดไม่เต็มก็อย่า
The dragon has spawned.
ห้าวกับการเล่น
As one.
เลือดไม่เต็มก็อย่าห้าวกับ Garen
I will fight as long as I stand.
โหแม่งหน้าตายชิบหาย เลย ผมว่าผมเอาได้วะผมว่าผมเอาได้วะ มาดิมาดิครับ
You have slain an enemy. Ally slain. Ally slain.
ขาป้อมก็เรียกขาป้อม เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากเลยนะ ปิดสมองเล่นได้ตัวเนี้ย
โอ้ย
We fight for those who cannot.
เอาว่ะ เขาเอาจังอะ
หมายถึงฝั่งตรงข้ามเหรอ
Killing spree.
ไม่พี่ดิวเลย โคตรห้าวเลยอะ เปิด
I will lead the charge.
หิวกินข้าว
โห carry โน
อะ
Middle turret is under
หนึ่ง
อะติแบบไม่บอก
attack.
<laughs> ไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
เอ้ย
เนี่ย
เขามี skill เขาไม่ให้งกทีมอย่างเงี้ย
I stand
เดี๋ยวดูนะ
ใช้เลย
ไปฮาร์ดไลน์ ll.qc ใครดู
What the fuck
เอ้ยมันตามมาเอากูแล้วว่ะ เฮ้ยยาซื้อโอกเพื่อนใครวะไม่ใช่เพื่อนเรา
Engage.
Forge onward.
โทษว่ะโอเราเข้าช้า ไปวะ
We are the vanguard.
Middle turret is under attack.
ขอโทษทีนะโอ เฮ้ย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 โออยู่ปะโอโอโอช่วยกูด้วยโอโอกูโดนโอ
Enemy slain.
Demacia marches as one.
โอ้มันกลับไปกลางแล้ว
โอ้โหโอ อะไรอะไรกูว่ามีแฟดอะกูว่ามี
The strength of Demacia!
อีกไนท์ใส่กูด้วยนะ ช่วยด้วยเดี๋ยวกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหมอง20กล่องก็ไม่หาย
This world needs hope.
เขาป้อมเนี่ย
ไปหายายยายไม่อยู่ไปหาปู่ปู่กินเหล้าอีกไหนใส่ไปทีนึงมึงตายมึงตายเหมือนกัน
Been slain.
แลกกันไป
ตายแล้ว
You have slain an enemy.
เพื่อน
The Rift Herald has spawned.
เฮ้ยบนหายบนหายเฮ้ยบนหาย
ดีนายป้อมได้ไหมเนี่ย
ไม่ทำไมป้อมเราจะแตกอะ
Retreat.
Protect our land.
มันเนียนไถอะเด็ก
Retreat. On my way.
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
Middle turret is under attack.
Stand ready.
ให้มันรู้ดิให้มันรู้ดิว่าใครตีป้อมแตกไปเอาเลยเอาเลย
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ
จะแตกแล้วแตกแล้ว
Slain an enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยว
แตกเรียบร้อย
First turret destroyed.
แม่งเอ้ยคิดดีไม่ได้เลย
ป้อมป้อมป้อม
สวัสดีครับพี่คิวสวัสดีครับ ชื่ออันติ Garen แม่งโกงครับ
Enemy killing spree.
เอาแม่งไหมเอาแม่งไหมเอาแม่งไหมเนี่ย
Protect our land.
ไปช่วยกลางดีกว่าวะ
Enemy slain.
สวยครับ นิ่มๆเลยวะเกมนี้
ปิดอยู่ตรงผมคนเดียว
Ally slain.
We fight for those who
เอ๊ะไม่ทัน
Shut down.
ได้อยู่ได้อยู่
กลางสองกลางสอง
You are on a killing spree.
ช่วยด้วยกูจะโดนฆ่าแล้วเพื่อน
Vile scourge.
โหกูโดน ignite เหรอ
This world needs hope.
เฮ้ยกูรอดกู รอดกูรอดกูรอดกู
Top turret is under attack.
รอดกูรอดกูรอด
ป้อมบนโดนตี
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โหป้อมบนจะแตกแล้วว่ะแม่งฟาร์มเพลินเลยเยี่ยมละ
Turret lost.
อะไรให้มันไปให้มันไป
Demacia marches as one.
เน้นตีแรงก่อน งั้นเราถ่ายป้อมกลางแม่งเลยดีกว่า
ป่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย
ป่าเราเกิดยังเนี่ย เอ้ย ไอ้ตรงนั้นใครวะน่ะตัวซ้อนกันแล้วกูไม่รู้เลยใครเป็นใคร
Ally slain.
I stand ready. Imagine if I had a real are the vanguard.
ไม่
Enemy rampage.
ฟ้า
Ally slain.
ช่วยด้ว
The enemy team has slain the dragon.
ย ช่วยด้ว
คือไปทำอะไรบ้านได้เลยแค่นั้นก็ได้
ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ฮ่าเรียบร้อยสัตว์วิ่งตามกูว่าตายดิครับ
Vile scourge.
เฮ้ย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 เฮียแล้วเฮียแล้วเอ้ยเฮ้ยโอ้เกือบไม่รอด
Enemy slain.
ช่วงโคเบต้ารอบสองเหรอใช่ครับผม
Shut down.
I stand ready.
เออไปเอาป้อมคืนบ้างดิคิวเยอะแต่ไม่ได้ป้อมเลยกู
Marches as one.
Baron Nashor has spawned.
ชิงไปเอาบารอนก่อนแม่งไงดีเนี่ยอะไรเอสเลียวอะไร อะไรนักหนา อะไรนักหนาอะไรนักหนา
This world needs hope. We
ชิบหายแล้วคุณเป้ลาก่อน ถอยดีกว่าคุณเป้ถอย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 
Enemy slain.
ผมช่วยอยู่ถอยไปเร็วถอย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 เร็ว กินต้นไม้นี้ ได้ไหมไม่ได้
ไปแล้ว วาร์ปแล้วบาย
Forge onward.
บนสองบนสองบนสอง Android เหรอพี่iPhone ฮะ บนสามบนสามบนสาม
I will lead the
เดี๋ยวไป
กำลังไป
charge. I stand ready.
ป้อมจะแตกแล้วมนไถกัน อย่า
We are the vanguard.
ขอลาดคลิปหน่อย
แจ็คอยู่บน กลางสามตัว
Forge onward.
Middle turret is under attack.
เอาป้อมก่อนเพื่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
Enemy turret destroyed.
ปล่อยไปปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เฮียหน้าลุมจริงที่ผายเลย
Middle turret is under attack.
มันแหลมขนาดนี้เอาแม่งดิ นี่
มัน
Retreat.
เอาดิ
แหลมมันแหลมเอาหุยสวยตันโคตรสวยครับตันโคตรสวยครับพี่น้อง
Dominating.
Show them the strength of Demacia.
เราบาลอนไหวปะเพื่อน
ไม่ไหวยังไม่ไหว
โอเคโอเค
แตกนะ <laughs> ผมก็แตกก่อนเลยแหละ
ไหนจะเอายังไงล่ะเพื่อน
Did you miss it?
แค่มีหวามาปัก เอา
ได้ ป้อมก่อน
Enemy turret destroyed. Ally slain. You are godlike.
โอ้โหอีกไหนไม่ทัน
Enemy slain.
เราเสียไปกี่คนเสียไปคนเดียว
Strike quickly!
คุณเป้ยืนหลังผมไว้คุณเป้ยืนหลังผมไว้เดี๋ยวผมแทงให้ยิงฟรียิงฟรี
Enemy slain.
สวย
World
Shut down.
ระวังระวังระวัง
เร็ว
Ally slain.
จริงระวังจริงระวังจริงโอ้โหเรียบร้อย
มันมาจากไหน
<laughs> มันเพิ่งเกิดอ่ะ จอกจริง
On my way. Retreat.
ผมกลับบ้านไป เอาของก่อน
I stand ready.
กลับบ้านไปเอาของก่อนนึง
ได้คือไปมังกรก่อน5 วิมังกรมังกรมังกร
มังกรเหรอมาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยววาดก่อน โอเคมีวาดแล้ว
มีกูปักให้
ได้ละได้ละได้
The dragon has spawned. Bottom turret is under attack.
เฮ้ยเหมือนมันมาเลยว่ะข้าง ล่างอ่ะ
Middle turret is under attack.
อืมมีเซตตัวเดียว
เซต ทำลาย เซตทำลาย
Bottom turret is under attack.
ทำลายเซต
You are legendary.
ห้าตีนจ้ะ พ่อ
Your team has slain the dragon.
อยู่ดีก็หิวของครับผม
Our land.
เอากลางกันดีกว่าเพื่อนๆอีกสองคนมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงฟาร์มจนเล่นเกมหน้าเลยมั้งไอ้สัส
Protect our land.
อุ้ยคุณเป้ผมยืนให้ ยืนห่างไว้แต่ผมยืนหน้าไปให้ คอยบังกระสุนให้
เออแบ็คทีเอว่ะโคตรเอา
ต้องให้เพื่อนมาว่ะเราสามคนไม่น่าไหวว่ะ อ้าวแหลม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 ก็โดนดิครับ แหลมก็โดนเอ้ยยังไม่ตายเหรอ
Enemy slain. Ally slain.
โอ้โหแม่งแรงว่ะแม่งล้วงคุณเป้ก่อนเลยว่ะผมเข้าไม่ถึงเมื่อกี้
Ally slain.
โถไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างฮัท
แล้ว เมื่อกี้จะมา บัฟวิ่งเร็วให้ไม่ทัน
อะไรอะไรอะไร
Ally slain.
กลับไปเพื่อนตายหาหมดแล้ว
เออกลับเหอะกลับเหอะไม่ไหวเพื่อนตายห่าแล้ว
Stand ready.
เมื่อกี้ตามเพื่อนไม่ทันเองอะ sorry
เอ้ยหลบในพุ่มมันเห็นปะ
แต่ว่ามีวอร์ด เขาสุ่มแจกอยู่แจก key แจกโค้ดอยู่
Battle the infamous.
เอสเลียว เฮ้ยเพื่อนโดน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 ไปช่วยทันนะวะ อ้าว
Enemy killing spree.
อ้าวอ้าว อ้าว
Enemy slain.
สวย มันอยู่ล่างกันหมดเลยมันอยู่ล่างกัน
Ally slain. The Elder Dragon has spawned. You are legendary.
อะไรแบบนี้
เชี่ยกูตายวะ
Enemy slain.
สวยฮัทคุณเป้สวย
Enemy slain. Shut down.
อ้าวทำไมกูไม่ตายอ่ะ
Vile scourge.
โอ้ไม่ตาย
มังกรเลยมังกรเลยสองนะ
คุณเป้มาทำไมกูไม่ตายวะฮัท
ไม่รู้อ๋อการ์เดียนเจอร์ไง
อ๋อการที่เจอคือการตายรอบนึงเหรอ
อืมตายเกิด
อ๋อ แล้วมันก็จะ cooldown เหรอ
ใช่
cooldown นานแค่ไหนวะไม่เห็นมีบอกเลย
อ่าไม่มั่นใจในเนี้ย ตรงกลาง
cooldown 180 วินาที
We are the vanguard.
พี่ตายเกิด ผมไม่รู้ว่า Guardian Angel คืออะไรสรุปรู้ละ
คนเดียวไอ้นี่เสร็จเราลงไปปั่นคลิปล่างก็ได้คลิปลึกเลย
Your team has slain the Elder Dragon.
Forge onward.
บอลลอนนาชอต่อได้เลยวะ
By law or by sword.
ถ้ามันก็น่าจะไหวอยู่นะ
ขอกลับไปเอาของก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน
มังกรสองตัว
กูกลัวว่าพวกมันจะเอาก่อนไม่ให้หรอกมันเงียบๆแบบเนี้ย เดี๋ยวกูไปเช็คให้ไปวอร์ดทิ้งไว้ให้ก็ได้บอลลอนอะ เอสเลียวอะไรอะไรมึงอะไรมึงโอ้โหเรียบร้อยโคตรแรงสัส สวบเข้าให้
โอ้ยเน็ตตกล่องเน็ตตกล่องหยุดไปแป๊บนึง
โหยยังแม่งรอดเลยสัส จบเกมจบเกม
Rampage.
GG โอ้ easy
เออ ทำไม Xcrosz toxic จังวะไอ้เหี้ย
Easy win <laughs> โคตรมันเลย Garen เนี่ยกูเล่นเป็นอยู่ตัวเดียว และนี่ก็คือ LOL Wild Rift นะครับท่านผู้ชมโคตรมัน ผมบอกเลยว่าจากที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเกม MOBA นะครับ ถ้า LOL มาผมคงจริงจังกับมัน แล้วก็คงจะเล่นเยอะกว่านี้อย่างนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าชอบ LOL อยากให้รีวิวตัวไหน อยากให้เล่นตัวอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย